อ้าวเล่นอะไรกัน
เอ๊ะ
ผู้หาไม่ดาว เป็นไรวะ
<laughs> เป็นอะไร
เห็นไหมเห็นไหม
เป็นอะไร เกงรัดไข่เหรอวะ เกงรัดไข่เหรอลูก ให้น้องเนยด้วยนะเนี่ยชุดเนี่ยกลับไปเนี่ยซักนี่ก็ให้น้องเนยเลย
อะไรเนี่ย
เพราะมันชอบเหงินแหงนหน้ามอง